เตรียมตัวสัมภาษณ์งานภาษาอังกฤษ แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเตรียมตัว แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการไปสัมภาษณ์งานกันค่ะ ใครที่กำลังเตรียมตัวสัมภาษณ์งานนะคะคำถามที่เราจะต้องเจอแน่ๆเลยเนี่ยก็คือ ไหนแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยสิ Could you please introduce yourself? Could you please tell us about yourself? วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราจะเตรียมตัวแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงได้บ้าง ซึ่งการแนะนำตัวเองนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นคำถามที่เราต้องเจอแน่ๆนั่นเองก็คือส่วนมากก็จะใช้เป็นคำถามในการเปิดเริ่มต้นการสัมภาษณ์งานนะคะ ซึ่งเวลก็ไม่อยากนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมองข้ามคำถามแรกอันนี้ไป เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะได้นำเสนอข้อดีของเราออกมา ซึ่งมันก็เป็นคำถามปลายเปิดเนาะที่คนที่เขามาสัมภาษณ์เราเขาก็จะถามให้เราแนะนำตัว ซึ่งเรานะคะก็ควรจะบอกว่าเราชื่ออะไร เป็นใคร เรียนจบอะไรมา แล้วก็มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้าง สิ่งสำคัญนะคะก็คือการทำการบ้านเราดูว่าเขาเนี่ยต้องการคนที่มีความรู้หรือว่ามีทักษะด้านไหน เราก็ต้องไปทำการบ้านมาค่ะว่าเราเองอะมีประสบการณ์อะไรที่มันสัมพันธ์กับสิ่งที่เขาต้องการบ้าง แล้วเราก็นำเสนอพูดออกไปค่ะ สิ่งที่เราควรจะพูดนะคะ ก็พูดถึงปัจจุบันของเราตอนนี้ว่าเราเป็นใครทำอะไรอยู่ พูดถึงอดีตที่ผ่านมาค่ะว่าเราได้ผ่านเรียนรู้อะไรมาบ้าง แล้วก็พูดถึงอนาคตว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายแล้วก็มีมุมมองการทำงานอยากเรียนรู้เรื่องอะไร ยกตัวอย่างนะคะของแววเองเนาะ My name is ธนพร เพ็ญกุศล or you can call me in short Well. Now I am twenty-five years old. I graduated from King Mongkut Institute of Technology Ladkrabang, majoring in mechanical engineering. I have been working as a mechanical engineer at A B C Company for three years. My responsibility is gas turbine package. I have to prepare the requisition to suppliers. That make me have to read a lot of documents. And I also have learned a lot about the technical specification for power plant area. So I'm looking for a job that I can use my experience, and also I would like to learn more in auto industry, like a petrochemical or auto related work field. ส่วนแรกนะคะที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นสิ่งที่เราได้จบไปแล้วเนาะ อย่างเช่น ฉันเรียนจบจาก I graduated from I study in ส่วนต่อมาค่ะ อันที่เราได้ทำมาตั้งแต่อดีตแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนาะ ก็จะใช้ present perfect นั่นเอง I've learned I've worked หรือเป็นสิ่งที่เราได้ทำมาตั้งแต่อดีต จนปัจจุบันก็ยังทำอยู่ แต่ว่าจะเป็นการเน้นที่การกระทำของเรามากยิ่งขึ้น เราก็จะใช้ present perfect con ค่ะ I've been working at I've been working as a ต่อไปค่ะ สิ่งที่เป็นปัจจุบันเนาะ ก็จะใช้ในการแนะนำชื่อหรือว่าบอกอายุนั่นเอง I am years old. My name is. I am responsible for. My responsibility is หรือว่าจะพูดถึงสิ่งที่เรากำลังทำในปัจจุบันอยู่นะคะ ก็ทำอยู่ต่อเนื่องเนาะ ก็จะใช้ present continuous ค่ะ อย่างเช่น I am looking for. I am currently working. ก็ในการแนะนำตัวเองนะคะ หลักๆก็จะมี tense ประมาณนี้เนาะในการพูด ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ วันนี้ก็มาเป็นแค่คลิปสั้นๆ แล้วก็วันหลังเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ